สวัสดีครับทุกคน ขันตินะครับ วันนี้ติจะมารีวิว กัดกรอบของฟ้าก็ซิล่ารสใหม่รสนุ่มชีส ที่ฟ้าเนี่ยไปร่วมกับ bearhouse ทุกคนซึ่งปกตินะครับ กัดกรอบก็จะมีหลายรสชาติมากๆ โดยเฉพาะรส sour cream ที่ชอบมากๆ มาทุกคนติอยากรู้มากว่ารสนี้จะเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นติต้องบอกก่อนเลยว่าติยังไม่เคยลองนุ่มชีสของ bearhouse นะครับ แต่ว่าเคยกินตัวชานมต่างๆของ bearhouse แล้วจ้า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 ว้ามีความขาวแบบดูเข้มข้นกับความชีสมากค่ะเลยทุกเป็นแผ่นเท่าๆกันแบบนี้หมดเลยแก ตัวกลิ่นนะครับจะเป็นกลิ่นอ่อนๆ ครีมครีมแล้วกลิ่นเบามากเดี๋ยวลองชิมก่อนนะ อืมความข้าวหอมมะลิแล้วก็มีความละมุนนัวๆนุ่มๆของชีส ซึ่งความนุ่มในที่นี้ก็คือความกลิ่นนุ่มๆนะครับทุกคนเอาไปจุ่มกับชีสนะครับทุกคนมันน่าจะยิ่งอร่อยกว่าเดิมน่าเลย เต็มสิบติให้แปดนะครับ เพราะว่ายังไงตอนนี้ในใจติก็ยังชอบรสอ้าว <laughs> เนี่ยมีบ้านหรูติดแกรมเป็นไงล่ะ ก็ยังจะแตกอยู่ดี ขอบคุณครับ อุดหนุนฟ้าด้วยนะ